สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจริญชัยแทรกเตอร์มุกดาหารคือเก่าครับ มื้อนี้พามาเบิง รถใหญ่สองคันนะครับ M75 กับ M88 นะครับ พามาเบิง ตัวมันที่ต่างกันเนาะครับเนาะ นะครับ M88 N98 นะครับ จะมีเทอร์โบ เนาะครับเนาะ จะมีเทอร์โบ ตรงนี้ มันไปกองนะครับ อันนี้คือ M8808 นะครับ ความใหญ่ส่ำกัน นะครับ ความใหญ่ส่ำกันหลังคือกัน นะครับ มาเบิง M75 นะครับ สังเกตเบิง นะครับโล่งเลยนะครับ โล่งเลย พอ ไอดี ลงผุนเลยนะครับขอกอง บ่ได้มาเทอร์โบนะครับ นี่ครับตัวมันแตกต่างกัน นะครับ ตัวมันแตกต่างกัน สวัสดีครับ
คือกัน
ก็ ช่างเพิ่นบอกว่า ไอ้เครื่องมันสิหลวมไว้ เพราะว่าส่วนอื่นซุ่มหม้อน้ำซุ่มหยังนี่จะคือกันเบิด
คุณเดียวกัน
แม่น
ย่างกับเบอร์เดียวกัน
น้ำหนักที่ผิดตรงเวท
เอา75
น้ำหนักที่ผิดตรงเวทเลยเวทหลังเวทหน้ามีคือกัน
เวียดนามก็ไม่เห็นเลย
แม่นนี่เวทหน้านี่
โอ้ตรงนั้น
ครับ พี่น้องว่า เบิ่งรถ75ครับ88
ย่างเบอร์เดียว